สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ออกล่าไปวัดกันนะคะ วันออกพรรษา มันก็จะเป็นหน้าหนาวเย็น แล้วก็เข้าฤดู Herbst ใบไม้ก็จะเรียงอร่ามตะการตานะคะ สวยมากนะคะเพื่อนๆ ขับรถไปชิลๆค่ะ เราก็จะไปทำบุญวันนี้นะคะ ออกพรรษาแล้ว จิตใจผ่องใส ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครดูคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุไปด้วยกันนะคะ เอาบุญเอากุศลด้วยกัน เพราะว่าทุกวันนี้เราก็อยู่ได้ด้วยบุญนะคะ เพราะว่าคุณงามความดีอยู่กับเราทุกวันทุกภพทุกชาตินะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศสวยมาก ตามท้องถนนใบไม้เปลี่ยนสี อื้อหือ อยากจะบอกว่าฉันรักเธอมากเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงวัดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็นั่งรอพระท่านมานะคะ ก็ญาติโยมก็เยอะมาก นี่ก็เยอะมากนี่ <laughs> ที่กรวดน้ำนะคะ อย่าอาหารการกินของญาติโยมที่เอามาถวายพระ อื้อหือ บอกว่าบุญกุศลทั้งนั้นมาร่วมอนุโมทนาบุญญาติธรรม ก็พากันรอพระค่ะ